กองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 2109 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 21 นะคะ ได้ลงพื้นที่ค่ะ พบปะพัฒนาสัมพันธ์กับประชาชนที่อำเภอปากชมจังหวัดเลย โดยได้ตรวจสุขภาพและมอบยาเวชภัณฑ์เพื่อดูแลพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งขึ้นค่ะ กองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 2109 หน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 21 กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี จัดกิจกรรมพบปะพัฒนาสัมพันธ์กับประชาชนในพื้นที่อำเภอปากชมจังหวัดเลย พร้อมทั้งมอบยาเวชภัณฑ์ที่จำเป็นค่ะ เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตและสุขภาพของประชาชน โดยเจ้าหน้าที่ทหารพรานพร้อมกับนายสิบพยาบาลประจำกองร้อย ได้สอบถามความเป็นอยู่ ตรวจสุขภาพเบื้องต้น และมอบไม้เท้าช่วยพยุงเดินให้กับผู้สูงอายุที่มีปัญหาในการเคลื่อนไหวนะคะ รวมถึงได้มอบไม้เท้าลุงยักษ์ค่ะ ซึ่งได้ออกแบบมาให้เหมาะสมกับสภาพร่างกายของผู้สูงอายุด้วย ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการเดินและลดความเสี่ยงจากการเดิน ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวก็จัดขึ้นเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างหน่วยทหารกับประชาชน อีกทั้งยังช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายภายในครัวเรือนของประชาชนในพื้นที่ ผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะ ประชาชนให้การตอบรับและรู้สึกพึงพอใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ